สวัสดีครับ กับผมเด็กชาย pornphipat เชิดสัตยานุกูล เป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนเซนต์แมรี่ วันนี้จะมาเล่าเรื่องผจญภัยในแดนเงือก ถ้าทุกคนพร้อมแล้วมาผจญภัยพร้อมกันได้เลยครับ ณ เกาะมันเดไซต์มีเด็กหญิงคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เธอเป็นเด็กหญิงที่มีร่างกายผอมบาง และไม่สามารถที่จะจำอดีตของเธอได้เลย ทางสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าจึงเรียกเธอว่าเลลา ในอีกด้านหนึ่งของเกาะมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อเนทแทแบ็ก เขาต้องทำงานให้กับองค์กรอาชญากรรม เพื่อหาเงินมารักษาแม่ของเขาที่ป่วย ซึ่งแม่ของเขานั้นป่วยเป็นโรคแพ้อากาศ ดังนั้นเนทแทจึงต้องออกมาจากโรงเรียนเพื่อมาดูแลแม่ของเขา ในขณะนั้นเองอโยลาซีไบหรือออร่าก็ได้มานำตัวเลลาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าและเนทแทมาโดยไม่ได้บอกกล่าวอะไรกับทั้งสองเลย พอมาถึงจุดหมายก็ได้บอกกับทั้งสองว่าตนเป็นตัวแทนของเงือกและจะมา พาทั้งสองไปเป็นเงือกฝึกหัดและเป็นทูตเงือกคู่ต่อไป และได้มอบบางอย่างให้กับทั้งสองนั่นก็คือสร้อยเปลือกหอย ซึ่งจะสามารถเดินทางข้ามภพไปยังมหาวิทยาลัยสหสายพันธุ์ได้ มหาวิทยาลัยสหสายพันธุ์นี้ แขวนลอยอยู่ท่ามกลางจักรภพด้วยพลังเวทอันยิ่งใหญ่ เป็นสถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิก เป็นอาคารสูง3ชั้น มีทั้งหมด4ตึก ตรงกลางนั้นเป็นลานกว้าง เมื่อทั้งสองเดินทางข้ามภพโดยการแขวนสร้อยเปลือกหอยไว้ที่คอ ก็ได้มายังมหาวิทยาลัยสหสายพันธุ์ และทั้งสองก็ได้มายังห้องพักของตนเพื่อเตรียมตัวที่จะเรียน ทั้งสองได้เรียนตามปกติเหมือนคนทั่วไป แต่มีวิชาหนึ่งที่ต่างจากคนอื่นไป นั่นก็คือวิชาเงือก ซึ่งจะสอนทั้งมารยาทของชาวเงือก และการดำรงชีวิตของชาวเงือกด้วย ในขณะนั้นเองได้มีจดหมายจากนายกเงือก ซึ่งขอความช่วยเหลือจากออร่า แต่นายกเงือกไม่ต้องการที่จะให้เงือกทั้งสองที่เป็นเงือกฝึกหัดไปด้วย เพราะเห็นว่ายังเป็นแค่เงือกฝึกหัด แต่ออร่านั้นเห็นว่าทั้งสอง มีความสามารถพอที่จะไปช่วยเหลือได้ เมื่อทั้งสองเดินทาง ไปยังแดนเงือก ซึ่งต้องผ่านทวารบทของชาวเงือก แดนเงือกนั้นจะเรียกว่าเมืองมิฟิก้า ทั้งสามจึงเดินทางข้ามภพ ผ่านทวารบทและไปยังเมืองมิฟิก้า ตรงไปยังทำเนียบขาวทันที เพื่อไปหาเอเดียนเคลียวอเตอร์ นายกรัฐมนตรีของชาวเงือก จากนั้นก็ได้เจรจากันถึงเรื่องการถูกลักพาตัวของเอควาเนต้าเคลียวอเตอร์ ลูกสาวคนเดียวของนายกเงือก ทั้งสอง ได้พบจดหมายที่เป็นเบาะแส ซึ่งในจดหมายได้บอกไว้ว่า คืนนี้ให้ออร่าไปที่โกดังสวนสาหร่ายคนเดียว ซึ่งมีอควาเนต้าเป็นตัวประกัน ออร่าได้ไปที่โกดังสวนสาหร่ายแต่ไม่พบใครเลย พอรู้สึกตัวอีกครั้งก็ถูกทุบต้นคอของเธอและสลบไป เมื่อเธอฟื้นขึ้นมาก็พบกับอิกาโช ซึ่งหัวหน้านั้นได้สั่งให้มานำตัวเธอไปหา ออร่าจึงได้ว่ายเข้าไปในอุโมงค์ ซึ่งยิ่งเข้าไปลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งแคบลงเรื่อยๆ จากนั้นก็ได้พบกับแบรี่ซึ่งเป็นหัวหน้าของอิกาโช และได้เจรจากันถึงเรื่องที่จะให้ เงือกนั้นปรากฏตัวในโลกของมนุษย์ได้ ซึ่งออร่าก็ได้เตือนแบรี่ไปแล้ว แต่แบรี่ก็ไม่ฟัง ออร่าจึงคิดว่าจะนำเงินมาแลกตัวกับเอควาเนต้าก่อน แล้วจึงค่อย เจรจากันอีกครั้งหนึ่ง แบรี่ตอบตกลง และสั่งให้อิกาโชไปส่งแบรี่ที่สวนสาหร่าย เมื่อออร่าเดินทางกลับ มายัง ทำเนียบขาวแล้ว จึงได้ นำชุดเก่านั้นเข้าห้องแลบและได้บอกกับเลลาและแนทแทถึงความจริงที่เกิดขึ้นว่า เรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว จากนั้นก็ได้ไป บอกข่าวนี้ให้กับ นายกเงือกฟัง จากนั้น เลลาก็ได้คิดได้ว่าแบรี่นั่นเองที่เป็นคนนำ สมุนไพรเถื่อนเข้ามาในเมืองมิฟิก้านั่นก็คือแซมไฟร์หิน และออร่าก็ได้ให้ แนทแชร์เป็นคนบอกเป็นคนคิดแผนที่จะนำตัวของเอควาเนต้ากลับมาอย่างปลอดภัย ซึ่งแผนของแนทแชร์นั้นก็คือ การนำแซมไฟร์ทองที่ขึ้นตามนอกชายฝั่งของเกาะอังกฤษ มาสกัดและใส่ในแคปซูล จากนั้นใช้เวทมนต์ของอาริซาซีไบรท์น้องสาวแท้ๆของออร่า ที่จะนำแคปซูลนี้ให้ไปโดนตัวของแบรี่ ซึ่งจะทำให้แบรี่นั้นเกิดอาการคัน จากนั้นออร่าจึงทำให้แบรี่สลบไป และได้ไปตาม นายกเงือกมา แต่แล้วแบรี่ในร่างที่แกล้งสลบก็ได้ใช้เวทมนต์ใส่ เลลาและทำให้เธอสลบไป จากนั้นก็เกิดการต่อสู้กันระหว่างแบรี่และอลิซา แต่แล้วออร่าก็ได้มาช่วยอลิซาไว้และได้จับตัวของแบรี่ไว้ เมื่อแพทย์คนหนึ่งได้มา รักษาเลลาด้วยการให้ดื่มน้ำยา สมุนไพร ซึ่งน้ำยานี้จะช่วยในการ ลบรอยช้ำ และช่วยฟื้นความทรงจำได้ จากนั้นความทรงจำของเธอตอนเด็กจึงได้ปรากฏขึ้น นั่นก็คือเกิดไฟไหม้คฤหาสน์ทุกคนในคฤหาสน์ต่างถูกไฟคลอกตาย เหลือเพียงเธอคนเดียว จากนั้น เมื่อนายกเงือกได้จับตัวของ แบรี่และได้ ส่งตัวไปยังคุกแล้ว จึงได้ ให้รางวัลกับเลลาและแนทแชร์ ซึ่งรางวัลของแนทแชร์นั้นก็คือ จะพาแพทย์เงือกไปรักษาแม่ของเขาที่มหาวิทยาลัยสหสายพันธุ์จนหายเป็นปกติ จากนั้นทั้งสามก็ได้กลับไปยังมหาวิทยาลัยสหสายพันธุ์ และอาจารย์สอนประวัติศาสตร์จึงได้ให้การบ้านกับเลลาและแนทแชร์ ซึ่งการบ้านนั้นเป็นกองโตมหึมา และแล้ว เลลาและแนทแชร์ก็ต้องมานั่งหาข้อมูลต่างๆ ในหนังสือพิมพ์เก่าๆของปีต่างๆ จากนั้นเลลาก็ได้พบกับรูปของมหาเศรษฐีตระกูลแอนเวนเดอร์ ที่ถูกไฟคลอกตายทั้งครอบครัว แต่แล้วแนทแชร์ก็เหลือบไปเห็น รูปของ ลูกสาวของมหาเศรษฐี ซึ่งหน้าตาเหมือนกับเลลาทุกประการ แนทแชร์จึงตกตะลึง จากนั้นออร่าได้เรียกเลลาและแนทแชร์ไปคุยกันถึงเรื่องพาย การผจญภัยของเลลาและแนทแชร์ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ทั้งสองจะไปผจญภัยต่อในขุมทรัพย์พายทะเลขอบคุณครับ